โอเค ส่วนน็อตตรงนี้เอาออกยังไงนะครับ ก็คือเอาตัวเมีย2ตัวมาประกบกันอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ขันให้แน่นนะครับ ขันให้แน่น แล้วก็ขันมา ข้างหน้าอีกนิดนึงนะครับ ให้มันดังก๊อกนะครับ แล้วก็ สามารถขันออกได้เลยนะครับ โอเค ตัวแผ่นอุดเราก็ใส่กาวซิลิโคนด้วยนะครับ นี่ครับ ตัวอุด 2020 นะครับ ตรงรุ่นนะครับ นี่ของ HPD นะครับ ใครสนใจก็ทักถามมาได้นะครับ ตัวอุดแบบถอด ตัวนี้ก็เป็นตรงรุ่นเป๊ะๆนะครับ นี่นี่มาสรุปเลยครับ นี่ครับ มีใส่สาย i4 นะครับเครื่อง 3,000 ต้องใส่สาย i4 หลอกนะครับ ถ้าไม่งั้นไฟจะโชว์ครับ เพราะว่าเครื่อง 3,000 ตอนนี้ยังเป็น ยูโร 4 อยู่นะครับ ครับสวัสดีครับ ช่อง Ashi Racing Thailand ครับ คลิปนี้ก็จะพาทุกคนมา ดูการถอด EGR ของ เครื่อง 3,000 นะครับ อุด EGR แบบถอดนะครับ เดี๋ยวเรา มาดูขั้นตอนการถอดนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้ก็มาดูคลิปนี้ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวมาเริ่มดูกันเลยนะครับ โอเค ที่เราต้องถอดก็คือเนี่ยครับเพื่อที่จะให้ ทำงานสะดวกนะครับ ก็คือถอดสาย YI ออกนะครับ แล้วน็อต EGR ฝาครอบน็อต EGR ตัวนี้ครับ ก็มีตัวนี้เบอร์ 12 นะครับ ถอดตัวนี้ 12 แล้วก็ มีน็อตข้างล่างตัวนี้อีกนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มการถอดนะครับ โอเคครับ เมื่อเราถอดฝาครอบตัวนี้ออกแล้วครับ มันก็จะมีน็อตตรงนี้นะครับ น็อต3ตัวนะครับ เบอร์ 12 เหมือนกัน 1 2 แล้วก็อยู่ข้างหลังอีกตัวนี้นะครับ ตัวนี้อีก3ตัวนะครับ ก็คือถอดให้หมดนะครับ เพื่อที่จะให้ เราทำงานได้สะดวกนะครับ โอเค มาดูขั้นตอนต่อไปครับ โอเคครับ ส่วนน็อต3ตัวตัวนี้นะครับ เบอร์ 12 นะครับ ก็เอา นะครับเอาประแจต่อบล็อกอย่างนี้นะครับ เข้าไปตัวนี้นะครับ ตัวล่างตัวนี้นะครับ ตัวล่างตัวนี้ ส่วนตัวบนตัวนี้ก็เป็นประแจแหวนเอา หรือว่าประแจตัวนี้ก็ได้ ส่วนตัวล่างจะเป็นประแจแหวน ตัวล่างจะเป็นประแจแหวนอย่างนี้นะครับ ใส่ไปข้างล่างนะครับ ใส่ไปข้างล่างแล้วก็ ดันลงนะครับ ตามตัวข้างบนตัวนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวมาถอดกันครับ
โอเค ทีนี้เราก็ถอดออกจากท่อน้ำนะครับ ทีนี้เราก็ต้อง ถอดเสร็จแล้วนะครับเราก็เตรียมจุกอุดมาอุดนะครับ ตรงนี้นะครับ โอเค มาดูขั้นตอนต่อไปครับ
นี่ถอดออกแล้วนะครับ เขา EGR นะครับ เนี่ยครับ เขา EGR เครื่องตัวนี้วิ่งประมาณ 200-300 กิโลนะครับ ยัง วิ่งไม่เยอะนะครับ นี่ เราก็จะอุดตัวนี้เป็นแผ่นหนา นะครับ แล้วก็มีท่อน้ำเลี้ยง cooler ข้างล่างอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ถอดนะครับ เดี๋ยวมาถอด ท่อน้ำเลี้ยงอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวเข้ามาดูกันครับโอเค เราถอดตัวนี้ออกก่อนนะครับ ถอดตัวนี้ออกก่อน แล้วก็ ขันน็อตตัวนี้นะครับ 2ตัวตัวนี้นะครับ นะครับ แล้วก็ถอดออกนะครับโอเคมาดูส่วนน็อตข้างบนตัวนี้ก็ใส่เป็นอย่างนี้นะครับน็อตตัวบน ใส่เป็นอย่างนี้นะครับไม่ต้องต่ออะไรยาวเข้ามาอย่างนี้ตรงๆแล้วก็ขันไปอย่างนี้นะครับแต่ค่อนข้างแน่นนิดนึงนะครับ อันนี้ผมได้ขัน โอเคเดี๋ยวมาถอดออกต่อ โอเคส่วนน็อตตรงนี้เอาออกยังไงนะครับก็คือเอาตัวเมีย2ตัวมาประกบกันอย่างนี้นะครับแล้วก็ขันให้แน่นนะครับขันให้แน่นแล้วก็ขันมา ข้างหน้าอีกนิดนึงนะครับให้มันดังก๊อกนะครับแล้วก็ สามารถขันออกได้เลยนะครับนี่ครับ ขันประแจ2ตัวนี้ประกบกันนะครับ นะครับขันออกได้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวมาขันออกให้ดูนะครับ ก็จะแน่นๆหน่อยนิดนึง เดี๋ยวจะขันออกก่อนนะครับเพราะว่าต้องใช้2มือขันออกโอเคมาดูต่อนะนี่ครับออกมาแล้วนี่หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับนี่ ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ โอเคทีนี้เราก็มาทำการอุดนะครับ โอเคตัวแผ่นอุดเราก็ใส่กาวซิลิโคนด้วยนะครับ นี่ครับตัวอุด 2020 นะครับตรงรุ่นนะครับ นี่ของ HPD นะครับ ใครสนใจก็ทักถามมาได้นะครับตัวอุดแบบถอดตัวนี้ก็เป็นตรงรุ่นเป๊ะๆนะครับนี่ใส่กาวซิลิโคน นี่ก็ทำการใส่นะครับส่วนน็อตเราก็เอาน็อตตัวเดิมที่เราถอด ของเดิมมันนะครับน็อตตัวเดิมนี่เลยเลือก ใช้ไปเลยครับตัวไหนก็ได้ที่มันเป็นตัวผู้เนี่ยครับเลือกใช้ไปเลยเอาน็อตตัวเดิมนี่แหละครับใส่ไป โอเคอันนี้เราก็มาติดตั้งเรียบร้อยนะครับตัวนี้ก็เป็นจุกอุดตาน้ำนะครับนี่ครับแล้วก็ อุด EGR แบบแผ่นหนานะครับนี่ครับ ก็เป็นการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วอันนี้ก็อุดข้างล่างนี้นะครับ นี่ครับ อันนี้ก็มาใส่สายระบายไอพร้อมเลย ใส่สายระบายตัวอุด โอเคเดี๋ยวติดตั้งเสร็จหมดเดี๋ยวถ่ายดูอีกทีครับ โอเคทีนี้ก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับสายระบายไอปล่อยทิ้งนะครับนี่ก็แผ่นอุด EGR HPD แบบหนานี่ครับอันนี้ก็เป็นเครื่อง 3,000 ตัว 2022 ตัวล่าสุดนะครับ นี่ครับ นี่มาสรุปนะครับนี่ครับมีใส่สาย Air4 นะครับเครื่อง 3,000 ต้องใส่สาย Air4 หลอกนะครับถ้าไม่งั้นไฟจะโชว์ครับเพราะว่าเครื่อง 3,000 ตัวนี้ยังเป็น ยูโร 4 อยู่นะครับ นี่ก็ไฟสายระบายไอนี่ครับ เดี๋ยวรอมาสัมภาษณ์ลูกค้ากันนะครับ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ลูกค้าครับ ก่อนหน้านี้ลูกค้าวิ่งไปหาผมถึงที่เลยนะครับทีนี้ก็ บอกว่ายังไม่มีของ 2,000 ของเครื่อง 3,000 นะครับก็เลยให้รอนะครับนี่ครับเป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับ โอเคครับทีนี้ลูกค้าก็เลยนัดมาให้ทำที่ลูกค้าอยู่เลยนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ จบ ประมาณเท่านี้นะครับโอเคขอบคุณลูกค้าครับขอบคุณมากครับ